สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแผ่น V2D กัน V ย่อมาจาก VCD 2 เลข 2 ย่อมาจาก TO2 เป็น D ย่อมาจาก DVD ก็จะเป็นการแปลงจากแผ่นหนัง VCD เป็น DVD ซึ่งจะมีความคมชัดเท่าเดิม ไม่ได้คมชัดเท่ากับ DVD VCD เดิมเป็นไฟล์ DAT ไฟล์ DAT พอแปลงเป็น DVD แล้วมันจะเป็น WOV ไฟล์ VOB โปรแกรมที่เราใช้คือ Nero 7 ตัวเต็ม เพราะเรามีอยู่ แต่ตอนนี้ไปหลายแล้วไปเยอะแล้วไปไกลแล้ว ถ้าเราไปดาวน์โหลดมาเป็นโปรแกรมที่ไม่เต็ม ถ้า Nero มันจะอัดให้เรา ทั้งหมดแต่ไม่มีเสียงให้ บางโปรแกรมก็จะอัดให้ประมาณ 10 นาทีมีภาพมีเสียง หรือบางโปรแกรมก็จะอัดเป็นไตเติ้ลเป็นดนตรีของเขาเลย แล้วก็มีภาพของเราประมาณ 5 หรือ 10 นาที เพื่อบอกว่าอัดได้อยู่นะ จะซื้อไหม เพราะปกติเขาขายโปรแกรมกันทั้งนั้นแหละครับ ถ้าใครจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้ เพราะมีอยู่หลายโปรแกรมที่ใช้ได้อยู่สำหรับ V2D DVD 1 แผ่น สามารถที่จะอัดได้ 3-4 เรื่อง ขึ้นอยู่กับความยาวของหนัง แล้วก็ขึ้นอยู่กับความจุของแผ่น DVD ข้อดีของการ write V2D ข้อ 1 ทำให้เราไม่ต้องเก็บแผ่นเยอะ เก็บแผ่น DVD แผ่นเดียวแทนที่จะเก็บ 5-6 แผ่น 7-8 แผ่น ข้อ 2 ทำให้เราดูหนังได้ต่อเนื่อง เพราะ VCD มีอยู่ 2 แผ่น เราจะต้องลุกไปเปิดแผ่นที่ 1 แผ่นที่ 2 แต่ถ้าเราทำเป็น V2D แล้วเราเปิดต่อเนื่องได้เลย พอจบเรื่องที่ 1 มันก็เล่นต่อเรื่องที่ 2 ให้เราเลย ถ้าเราไม่ดูเราก็ปิดไป ซึ่งเราก็สามารถวางแผนได้ว่า ดูเรื่องนี้แล้วจะดูเรื่องอะไรต่อไป ก็อัดต่อๆกันไป ครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีทำกันครับ ในการทำ V2D ให้ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม Nero Start Smart แล้วก็เลือก Nero Vision แล้วก็เลือก Make DVD แล้วก็ DVD Video แล้วก็ Add Video File เราเก็บไฟล์อยู่ที่ Desktop ให้ติ๊กที่ Desktop แล้วก็ติ๊กไฟล์ที่ 1 กด Shift ติ๊กไฟล์ที่ 2 แล้วก็กดติ๊กเปิดตรงข้างล่างนี้ ไฟล์มาแล้ว แล้วก็กด Next แล้วก็ติ๊กที่ Edit Menu เพื่อตั้ง Header and Footer เนี่ยเราติ๊กที่ Header and Footer แล้วก็พิมพ์ Header เป็นชมสวน Footer เป็นบ้านเรา แล้วก็ Background ข้างบนนี้เราติ๊กที่ Background เราเลือกที่ 16-9 ตัวนี้ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ next ไป แล้วก็ next อีกทีหนึ่ง เราทดลองเปิดได้ จะได้รู้ว่าเสียงดีไหม ภาพถูกต้องไหม ลำดับถูกต้องไหม ดูไฟล์ที่2พอใช้ได้เรากด next จริงๆมันมี option ให้เราตั้งอย่างอื่นอีกเยอะนะ เราก็ลองเล่นดูทีนี้เราก็ไปดูที่ burn to ถ้าเลือก CD หรือเลือก image file record ก็ได้ ทีนี้เราก็ติ๊ก burn ข้างล่างตรงนี้ เราเลือกที่ CD นะครับ บันทึกลง CD แล้วก็ image burn ตรงนี้ ตอนนี้กำลังเขียนแผ่นให้เรานะครับ copy ไฟล์ต่างๆ แล้วก็ writing lead in พอ writing lead out เสร็จแล้วเราก็ติ๊กที่ yes เพื่อปิดโปรแกรมนี้ออกไป แผ่นเสร็จแล้วเราก็จะทดลองเปิดกัน แล้วก็จะใส่เข้าไปในเครื่อง DVD ROM เนื่องจากเรามีโปรแกรม CyberLink Power DVD พอใส่แผ่นแล้วมันจะเล่นให้เราอัตโนมัติ แล้วก็ติ๊กตรงนี้โอเคเข้าไป เนี่ยแล้วก็ติ๊กเข้าไปข้างใน เราจะมี2ไฟล์ เราจะทดลองเปิดไฟล์หลังก่อน
สำหรับตัว High Pressure Switch นะครับเนี่ยตัวนี้ High Pressure Switch ก็คือสวิตช์ควบคุมแรงดัน เมื่อ แรงดันถัง เต็ม
เราปิดไปแล้วก็เปิดเข้าไปใหม่ แล้วก็ติ๊กเข้าไปข้างใน ทีนี้เราจะเล่นตั้งแต่แรกเลย
อันนี้คือสับปะรดพันธุ์หอมสุวรรณ
มันจะเล่นให้เราจะเปิดให้เราต่อเนื่อง
เรากำลังถ่ายทำวิดีโอเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นแผ่น VCD และ
ทั้งส องไฟล์
แผ่น DVD จากนั้นก็จะแปลงเป็นไฟล์ ISO เพื่อที่จะเอาไปเปิดใน Android TV สำหรับตัว High Pressure Switch นะครับเนี่ยตัวนี้ High Pressure Switch ก็คือสวิตช์ควบคุมแรงดัน เมื่อ แรงดันถัง เต็มนะครับพอถังเต็มปุ๊บ สวิตช์ตัวนี้ก็จะตัดไฟออกจากปั๊ม เลยนะครับก็ทำให้ ปั๊มไม่ทำงานก็คือปั๊มหยุดนั่นเองนะครับ
จบแล้ว ตรงนี้มันจะขึ้นมา2ไฟล์ก็คือ2แผ่น CD VCD เราก็จะเลือกดูเลือกเล่นได้ ถ้าเราอัดไว้หลายๆเรื่องมันก็จะเรียงขึ้นมาเลยว่าเราจะเล่นเรื่องไหนแล้วก็เลือกดูได้ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ